เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งนี่ตำรวจนะครับมีการรวบสี่ผู้เอ่อสี่คนร้ายนะครับมือสังหารเสี่ยดำนะครับช่องจอมนะครับเจ้าของค่ายมวยกลางงานฉลองพัดยศนะครับมือปืนอ้างอย่างนี้ครับว่าปมที่ลงมือเหี้ยมต่อหน้าลูกเนี่ยนะครับแค้นฝังใจนะครับเพราะว่าเคยถูกขู่ฆ่าเนี่ยสี่ปีนะครับย้ำครับว่าไม่ได้วางแผนนะครับแต่ว่าบังเอิญมาเจอกันในงานเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับที่ห้องประชุมชัยจินดานะครับตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์โดยทางด้านพลตำรวจโท อัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสายเพชรนะครับศรีสังรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคสามแล้วก็พลตำรวจตรีรุทธพลนะครับนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และก็พันตำรวจเอกนะครับธีระพลนะครับยมนานะครับผู้กำกับของสภ.กระสังครับได้ร่วมกันแถลงการจับกลุ่มนะครับมือปืนที่ร่วมกันก่อเหตุยิงเสียดำนะครับช่องจอมอายุเนี่ยห้าสิบหกปีนะครับเจ้าของค่ายมวยแห่งหนึ่งในอำเภอกาบเชิงแล้วก็ทำธุรกิจนะครับตลาดการค้าชายแดนช่องจอมนะครับจังหวัดสุรินทร์นั่นเองเสียชีวิตภายในรถตู้นะครับต่อหน้าลูกชายหลังจากที่นำมวยเด็กเนี่ยมาร่วมในงานฉลองพัดยศของเจ้าอาวาสนะครับหนองเต็งอำเภอตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสักสี่นาฬิกาของวันที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะครับก็คือสืบภาคสามได้มีการสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบของจังหวัดบุรีรัมย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบนะครับของสภ.กระสังเนี่ยได้มีการลงพื้นที่สืบหาข้อมูลและก็เบาะแสและก็มีการไล่กล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆและก็มีการสอบปากคำนะครับพยานนะครับจนกระทั่งพบนะครับเบาะแสว่านายพงศักดิ์เนี่ยครับอายุห้าสิบห้าปีเป็นคนก่อเหตุแล้วก็ใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเนี่ยยิงเสียดำนะครับก่อนที่จะมีการขยายผลไปจับนะครับเขาเรียกว่าทีมร่วมสังหารเพิ่มได้อีกสามรายโดยก่อนหน้าที่จะแถลงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้นำตัวมือปืนนะก็คนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับที่พากันหลบหนีไปทำแผนยังจุดต่างๆในบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับตั้งแต่จุดที่ยิงนะครับเสียดำจนกระทั่งเสียชีวิตคารถแล้วก็จุดที่มือปืนนะครับเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มารับนะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนไปขึ้นรถยนต์แล้วก็หลบหนีนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่นำอาวุธปืนเนี่ยไปซุกซ่อนนะครับจากการสอบถามนะครับนายพงศักดิ์นะครับมือปืนเนี่ยอ้างว่าอย่างนี้ครับว่าตนน่ะเป็นเพื่อนสนิทกับเสี่ยนะครับแล้วก็เคยค้าไม้พยูนนะครับเถื่อนส่งออกนะครับนอกประเทศนะครับด้วยการจนกระทั่งตนเองเนี่ยนะครับถูกจับกุมแล้วก็ติดคุกพอพ้นโทษนะครับตนเองก็ไม่ได้ติดต่อกับเสียดำอีกนะครับเสียดำก็ไม่พอใจ แล้วก็มีการโทรมานะครับข่มขู่ว่าจะฆ่าตลอดสี่ปีนะครับแล้วก็มากีดกันนะครับไม่ให้ทำเขาเรียกว่าทำงานนะครับชายแดนนะครับวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับตนเองเนี่ยก็ได้มาดูมวยนะครับแต่ว่าบังเอิญครับเราบอกว่าบังเอิญก็ได้เพราะว่าเป็นคำกล่าวหานะครับของผู้ต้องหานั่นเองนะครับ บังเอิญมาเจอกับคนตายในงานนะครับด้วยความด้วยความแค้นนะครับจึงใช้อาวุธปืนเนี่ยที่พกติดตัวมาเนี่ยเข้าไปยิงเสี่ยดำนะครับต่อหน้าลูกชายนะครับของคนตายนะครับทางด้านนายพงศักดิ์นะครับยังได้กล่าวว่าอย่างนี้ว่านะครับขอแสดงความเสียใจเพราะว่าลูกของคนตายก็เหมือนลูกของตัวเองนั่นเองนะครับจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มีการสอบปากคำแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเนื่องจากยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของผู้ต้องหาอ้างถึงปมเหตุจากความแค้นส่วนตัวนะครับและก็อาจจะมีประเด็นอื่นๆอีกหากนะครับถูกแต่บอกว่าแม่ตำรวจก็มองหลายประเด็นเลยอันนี้อาจจะไม่ได้แค้นส่วนตัวหรือว่ามีการว่าจ้างนะครับมาฆ่าหรือไม่นะครับจะต้องมีการหาหลักฐานเพิ่มเติมครับทางด้านพลตำรวจโทอัครเดชนะครับพิมลศรีเนี่ยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบนะครับภูธรภาคสามแล้วก็ตำรวจนะครับของภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ที่สามารถจับกุมนะครับตัวคนร้ายไว้ได้อย่างรวดเร็วนี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่และก็ลงไปติดตามด้วยตนเองเลยไปฟังเสียงในการแถลงข่าวในวันนั้นหน่อยครับเชิญครับ
ของการที่ผู้ตายเนี่ยนะซึ่งซึ่งเขาก็มีประวัติส่วนหนึ่งนะแล้วเขาก็ไปข่มขู่ข่มขู่กับผู้ก่อเหตุนะ ว่าจะมาทำร้ายผู้ก่อเหตุผู้ก่อเหตุก็เลยนะ เลยคิดว่าถ้าไม่ชิงลงมือก่อนนะตัวเองจะต้องเป็นอันตรายแน่ นะก็เลย ไปดักดูจนกระทั่ง ผู้ตายเนี่ยก็ไม่ได้ระวังตัวนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากฝีมือ ฝีมือในการสืบสวนของตำรวจนะภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะในส่วนของสืบสวนภาคสามจริงๆนะก็เบื้องต้นนะ เหตุเกิดประมาณวันยี่สิบสองเมษายนหลังเกิดเหตุนะ นะทุกคนก็ก็ก็คิดว่าคงจะไม่มีการจับกุมแล้วคงคิดว่า คนร้ายคงลอยนวล แต่นั่นเป็นการทำงานแบบเงียบๆนะ เงียบแต่เฉียบขาดของตำรวจบุรีรัมย์ ก็ไปพบว่ามีร่องรอยของคนร้ายที่ทิ้งไว้อยู่หลายจุด จนกระทั่ง รวบรวมพยานหลักฐานถึงได้มีการวางแผนในการที่จะเข้าทำการ ขอหมายขอหมายศาลแล้วจนกระทั่งเข้าทำการตรวจค้นและจับกุมจะต้องมาดูและสรุปในชั้นของการสืบสวน เพื่อที่จะนำเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนสอบสวน ในการที่จะทำสำนวนให้แน่นแฟ้นรัดกุมเพื่อนำส่งฟ้องต่อไปครับ